มาเรามาเรียงสีกันอีกแล้ว
น่ะได้มาเรียงสีงั้นไปเอาโอเมก้าสาม
อีกแล้ว เอาผมไม่ต้อง mark ให้พี่ mark เพราะพี่ไม่ได้ติดตามใคร
<laughs> แล้วให้กูติดตามใครละตอนนี้
ใช่พี่ก็ mark ไงพี่เป็นคน mark ไงว่าจะไปไหน พี่ mark เกาะก็ได้แล้วก็โดดมาโอเมก้าสาม
<laughs> ไม่ได้ต่างอะไรเลย
ต่อให้คน mark กับคนนำโดดคนเดียวกันก็เถอะ มันก็อยู่ที่จังหวะโดดว่าจะไปไหนอะ
ตั้งหน้าตั้งตาแล้วกู หันดูรอบๆสิมีใครไหม
มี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 ปลาทูน่ามี
มีหนึ่งตี
ใช
มี่ครับหนึ่งตี
อีกแล้วครับ
มีครับหนึ่งตีมีครับมีครับมีครับ
สบายสบาย
มี มีกดเลยปื๊ดปึ๊บ
ไหนไหนไหน มันเอาตรงไหน มันล่อนไปฝั่งโน้น มันน่าจะเข้าปั๊ม
ฮะมันยังจะเข้าปั๊มอีกเหรอ
ใช่มันเข้าปั๊ม กลับบ้านบริเวณปั๊มฝั่งนี้แล้วก็ขับรถตามมาอีกคนหนึ่ง ชนเพื่อนไปทีหนึ่ง เพื่อนอย่าชักลักนะแถวนี้มีเสาดึง อะไรอ่ะ เอา ทำไมอย่างนั้นเล่า หมดยังพี่
หมด
หมดแล้วชัวร์นะ
ใช่
ดาวก่อนตายเปล่า
เพราะตัวสุดท้ายยิงตายตัวสุดท้ายยิงตาย อ้าวอันนี้ไม่ใช่ ไปเลยไปเลยออกจากที่นี่เลย
ไป
เฮ้ยเดี๋ยว
เพื่อนโดดพอดี
เดี๋ยวยังไงเพื่อนมันก็ต้องโดดในวงใช่ไหม
ใช่ ใช้ได้เลยไม่มีคูลดาวน์เครื่องบินมาไหมไม่รู้น่าจะมาแหละ
แต่กูไม่ได้ยิงรถ <laughs> มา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 เป็นเส้นเป็นเส้น
โอเคเป็นเส้นแสดงว่ารอดตัวไป เออ
ป้อง ฮึล่วง <laughs>
เชือกขาด
ขับรถตาปิ่น <laughs>
ต้องยิงยางก่อน อุ้ยอยู่ขอบวงยังอยู่ในวงหน่อยนึง สวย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 
กำลังกูกำลังไปหาเพี้ยน
สวยสวยตำแหน่งสวย ขอแค่มีรถสักคันก็สบายแล้วตรงนั้นนะ แล้วอยู่ถนนใหญ่ด้วยจะไปตรงไหนก็ได้
สามสองหนึ่งไป
ทำไมผมไม่กดติดตามพี่วะ กลางลมเลยดีกว่า <laughs> มีรถไหมหน้าปั๊มไม่มี มีรถตู้ไกลๆไม่เอา โอ้น้ำมันเต็มถังด้วยคันนี้
โอ้โหติดเหี้ยอะไรเลยสัตว์
อะไรอ่ะ ไอ้นั่นก็ยิงไม่หยุด ยิงไม่หยุดไม่ว่ายิงไม่โดนด้วยมึงอะ โอ้ยโอ้ยอะไร ผมคัดรถมาไม่ดีเหรอ <laughs> ทำไมรู้สึกแปลกๆจังวะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโดนผมด้วย เอาแล้วเอาแล้ววิ่งหาที่แอบหาที่แอบ ขึ้นเนินหมอบเลย มันอยู่ไหนอ๋ออยู่หินอ่ะยิงกูยิงกูยิงกูโดนเปล่า โดนด้วย
โดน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 
โดนก็แล้วไป ขวัญก่อนนะถ้าจะวิ่งตามมา <laughs> ยิงแม่นนะ <laughs> ขวัญก่อนนะถ้าจะตามมา กี่หลอดสักเลือดเกือบหมดหลอดเลยกะจะทำเท่ซะหน่อย <laughs> เกือบตาย โอ๊ยอะไรอ่ะ เจอเหรอมีเหรอ
มีมีข้างหน้าเลย
เห็นละ ตายหมดตายหมดตายหมด
นี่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 ตรงนี้ดิ
เอ้ากระสุนหมด
ไม่มีไม่มี option เล่นด้วย
มีไฟให้ปลาอยู่ นี่
บ้านนี้มีนะ
รับทราบ เราต้องมาเคลียร์ตัวนี้ก่อนอะ มันอยู่ที่ควันอะอยู่ในควัน แจกจ่ายคนละเม็ดสองเม็ด นอก <laughs> อัดเลยไหมไหนๆก็ไหนๆละ ตรงนี้มีรถอยู่ในควันอะ
ขโมยรถแม่งเลย
ใช่ผมคิดอย่างนั้นอยู่ ในรถอยู่ไหน
มาแล้วมาแล้วไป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 อัดแม่งเลย
อัดเลยเหรอโอเคได้ เอ้า เหลือแต่กล่อง อยู่ไหนอะ
ข้างล่าง
เจอละเจอละ โดนเม็ดนึงสองเม็ดสามเม็ดตายหมด <laughs> ตายหมด เก็บปตี้
เพื่อนนะ
เพื่อนไม่รู้ ผมกำลังเข้ามาฟาร์มศพมันหน่อยหนึ่ง แบกกระสุนสองอย่างไม่มี option เล่น อุ้ยตรงนี้ในวงพอดีเลย เขากระตอบเล่นได้กระตอบนี้เล่นได้
เดี๋ยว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 
กระตอบนี้มันอยู่ในวง
ไม่ไปหาเพื่อนนะ
ไปเหรอ
ก็ไม่ต้องก็ได้
ก็ว่าจะไปแต่เพื่อนมันปลอดภัยกว่าเราอะ
ก็นั่นไงเพื่อนมันปลอดภัยกว่าไง
อยากไปอยู่เหมือนกันนะ โอเคกำลังตามพี่ แวะกินยา
กูยังไม่เห็นตัวเลย
อยู่บ้านนี้แหละมี
อยู่ไหนอะ
บ้านฟ้าบ้านฟ้า เข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านไปแล้วเมื่อกี้ ซ้ายกำลังวิ่งเข้าวงกันอยู่วิ่งเพลินๆเลยพวกนี้ โอ้ อีกคนแม่น ยังอยู่หลังหินนี่ตัวนะ ตัวเดียวอยู่หลังหิน
โอเค
ตีเดียวกับไอ้ที่อยู่ข้างล่างนั่นแหละ วงต้องไปหามัน ไม่มีปัญหา ชิวไหวชิวสบายสบาย
ไม่คิวละไม่คิวละ
ผมเข้าวงแล้วไหวชิว
เออไอสัตว์ ตรงไหนวะ
นั่นน่ะสิหินหรือเปล่า
อ๋อหินหินหิน
หินมากฟ้าใช่ไหม
เออ
ผมไม่มีมุมยิงอ่ะ ด้านนี้ไม่มีมุม โอ้โห ขวามือนี่เดือดจัดจัด
ตายตัวเดียว โอ้ยโดน โดนเพื่อนอัด
ซ้ายเคลียร์ยังยัง ผมยิงขวาอยู่
ยังยังยังเคลื่อนที่ไปที่รถไถแดง ไปไม่ได้
ไม่มีมุมให้ผมไปแล้ว
สุดพอดี อืม
เหลือแต่ขวาแล้วนี่เหลือสองตัวขวาใช่ไหม
มั้ง
ก็มันเหลือสองตัวมันต้องอยู่ขวาเราอะ ในกองฟางนี่แหละ ใช่ใช่ใช่ เจอแล้วอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ในกองฟางตัวนึงแน่ อืม
เอดับเอดับเอดับ
อยู่ตรง ใกล้เลย เอ้าน็อก
<laughs> วิ่งวิ่ง
ไฟไหม้ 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 <laughs> แกล้งไปแกล้งไป ไม่มี เอ้า
นะ
<laughs> ระเบิดพี่ได้เฉย
<laughs> เอากูได้เฉยลืม
ผมไม่มีแล้วเหลือแต่สตันละ แค่ วี แซด มันก็ไม่รอดแล้วอ่ะ
นี่เต้นในไดไอมาเนี่ย
<laughs> แล้วพี่ไปเอาแมวมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้ เอาไปสอบเพื่อน
<laughs> งงเลยพี่มีแมวอ่ะ แล้วไม่มีใครเห็นเราเต้นด้วยนะ
ต้องรอไดไอนิดหมดก่อนว่า
จอขาวๆ <laughs> แล้วอีกคนหายไปไหนแล้วอ๋อยืนอยู่ตรงนู้น
<laughs>